เจ้เขียวพารวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้คำไม่สุภาพ หรือคำหยาบคาย ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
มามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะจ๊ะเด้อวันนี้กับเจ๊เขียวอีกเช่นเคยเด้อจ้ะเด้อเพิ่มเติมคือทักทายแบบแปลกแบบใหม่แบบสับนะเพราะว่าเจ๊เขียวอะไปกินข้าวมาแล้วแบบเขาเปิดหนังเรื่องคนอหย่างวะ คนไฟบินหรือเปล่าวะนั่นล่ะ วันนี้มันจิโตโกงอะมันร้องเพลงมามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อเนาะเจ๊เขียวก็เลยติดเนาะ อันเดี๋ยวเริ่มกันที่เบท5เด้อวันนี้มากับทุน140 บาทนะ เดี๋ยว auto ดีกว่านะช่วงนี้แบบขี้คร้านกดสู เอาบัดนี้10 บาทเลยบัดนี้ลุยโหลดลุยโหลดบัดนี้ ต้นเกมแบบนี้นะแตกนิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่าดีใจแล้ว <laughs> ดีใจบ่นี่สูตอนนี้เงินลดนะตอนนี้นะ พรุ่งนี้เจ๊เขียวว่าจะเปลี่ยนเกมเล่นนะทุกคนเพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วเจ๊เขียวก็เลยแบบอยากเปลี่ยนอะไรอย่างนี้บ้างเนาะ เดี๋ยวแบบ เดือนหน้าจะได้แบบว่าเป็นแบบ restart เนาะ เราก็เริ่มกันใหม่นะหา FC ใหม่ก่อนหา FC เพิ่มบ่ได้หา FC ใหม่หา FC เพิ่มนะเพราะช่วงนี้ FC เดิมนี่หายไปใส่เบิดก็บ่รู้เด้ทุกคนจ๋าฮะ เอ๋ยอุ๊ยเงินบ่ทันได้ฮอด100อยู่สู บุญบาปกูแท้ๆ โอ้โฮ88 บาทอยู่เลยตอนนี้ทุกคน ปะติโถ พอได้ออมบ่เนาะอ้าวมื้อนี้โอ๊ย8 บาท8 บาทบัดนี้โอ้โฮกูเล่นมาตั้งนานนะเล่นมาตั้งโดน135 บาทแล้วสูอือฮือไปวี่ไปดอกนี่40 บาทเด้ โอ๊ย เอาบัดนี้ ปากบ่ขยับแล้วบัดนี้ปากขยับบ่ทุกคนอุ๊ย โอ๊ยเมื่อยนำอันนี้ เมื่อย เมื่อยนำตัวอวตารกูนี่โอ๊ยสู อ่ะ185 บาทแล้วนี่สู สงสัยแบบ สิ้นเดือนแบบนี้สงสัยจะแบบแจกน้อยนะเนี่ยทุกคนเนี่ยน้อยจริงอะไรจริงนะเนี่ย น้อยแฮง177 บาทแล้วเนี่ย เล่นมาตั้งโดนแล้วเด้พี่น้องจ๋า เอ้าเมื่อยแผ่นดินไหวในแก่อ้ายสูแล้วหั่นโอ๊ยอย่าว่าเน็ตสิเป็นหยังอีกเถอะสู หรือว่าระบบมันสรวนหรือเปล่าคนเล่นหลายบ่สูจั่งใดแย่งเงินกันบ่ฮึ อุ๊ย10ไปโอ้โฮ10แตกตั้งเยอะ เอ๋ยเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดหน่อยดีกว่าเพิ่มเบ็ดสู้เลยไม่งั้นไม่ได้เนี่ยไม่ไหวนะทุกคน ถ้าแบบยังขืนแบบเนี่ยแตกมันแตกนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยเราต้องเพิ่มเบ็ดแล้วนะเจ๊เขียวว่านะ ไป เอ้ย2 บาทโอ้2 บาทนะว่างั้นเนี่ยนะแตกเลยสู่อ่ะเงินรางวัลนะเงินรางวัลไม่กัด195 บาทดิพี่น้องจ๋า เอาไปโหลดบัดนี้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เบิดแล้วดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายยังไงเอ้ยไม่มาไม่มี เพิ่มเบ็ดไปก่อนเป็นอ่ะสัก7 บาทแล้วกันค่อยๆเพิ่มนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะเดี๋ยวแตกเดี๋ยวไม่แตกนะสลับกันไปแบบงงๆสิ้นเดือนแล้วเอาใจยากนะ น้องแมวเหมียวของเรา เอ้ยเขาปั้นไป เอ้ย ขอบักเอฟเนี่ยนะสู่ โอ้ยวายช่อง2ไปดีคูณ4ไปด้วยโอ้โหช่อง3ด้วยนะวายนะโอ้ยคิดว่าจะ scatter จะเข้าโอ้ยหาหัว อ่ะเงินรางวัลก้อนโต212 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ โคมแดงมาแล้ววันนี้เอ้ยคูณ4แตก42 บาทถือว่าแตกโอ้โหโอ้โหเรียงมาเลยสิอีแมวเหมียวโอ้โห420 บาทอีหลาเอ้ยมันต้องยังสี่เด้อีแมวเหมียวแมวทองให้โชคนะ ต้องให้เจ๊เขียวเสียเจ๊เขียวจังค่อยแบบกระชุ่มกระชวยใจแน่ โอ้ย ให้ทีละนิดทีละหน่อยแบบมันก็เมื่อยใจมันเลยมันก็แบบท้อแท้สิ้นหวังแน่น้องเหมียวเอ้ย เอ้ยยังไงโคมแดงเอ้ย เคไป ยังไงคิวต่อ ตามด้วยเจไปดิ อึบโอ้โหเคอีกแล้ว ยังไงวายช่อง2ช่อง3นะโอ้มาติดกันเลยเฮ้ย เอาเงินรางวัลก้อนโต153 บาท คอรอ ปากเจ๊เขียวมันขยับไปเนี่ยต้องอ้าปากชัดๆนะเนี่ยถึงจะแบบถึงจะมาน่ะโอ้โห มาแล้วในที่สุดในที่สุดในที่สุด หาหัวมึงเอ้ย เจ๊บ่ไหเนาะดอกเดียวว่างันเนี่ยเอาเดี๋ยวเจ๊เขียวเพิ่มเบ็ดก่อนเพิ่มเบ็ดเป็น10 บาทนะ ทุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเบ็ดน้อยใช้สอยอย่างขี้งกแบบสเต็ปสไตล์เจ๊เขียวคนเดิมนะจ๊ะ คนเดิมคนดีคนเดียว คนขี้งกคนนี้นะ เอากูสิกด auto สู เอ้ยเอ้ยแต่ก็ดีแตกยาวแบบนี้แต่ยาวแบบนี้เจ๊มากหลายเอ้ย วายช่อง2ไปดิ จังไหนต่อตามด้วยเจไป ตบท้ายด้วยอะไรคิวไป แซลมอนอิมบอ เงินรางวัลก้อนโต276 บาท เอาเดี๋ยวเพิ่มไม่ใช่ auto ไปอีกสัก10นะทุกคนกับ bet 10 บาทเด้อ เกมนี้มันแบบเรื่อยๆนะเรื่อยๆอีหลีสูเอ้ย บ่ได้แตกหนักเหมือนแบบคลิปที่แล้วเลยนะคลิปที่แล้วยังว่ามีแบบมีสูงมีสูงสุดต่ำสุดอะไรอย่างงี้เด้ คลิปที่แล้วน่ะคลิปนี้มันเป็นแบบแตกเรื่อยๆแตกน้อยๆนะทุกคนเอ้ย เฮ้ยโอ้โหอิ่มบ่เอ้ยเขาปั่นว่าหันนะ เอ้ยแซลมอนบัดนี่ละอิ่มบ่บ่อิ่ม24 บาท จังไหนเอไป ตามด้วยใบพัดไป จังไหนต่อ จังไหนต่อมันกันนะ เอาเงินรางวัลก้อนโต238 บาทเด้อจ้ะเด้อ อึบ คิวไป เงียบกริบ อ่ะเดี๋ยวออโต้ไปอีก10นะ เจวางนะ ถ้าต้องเพิ่มเบ็ดว่ะ มันถึงจะได้เด้ หลายคนอาจจะแบบอีเจเขียวมึงก็เพิ่มเบ็ดน้อยแถมมึงก็ได้เงินเหรอเด้มึงก็ บ่ได้จ้ะตายเจเขียวคือแบบความขี้งกนี่นะ ความขี้งกนี้นะได้แต่ใดมาฮะ มันสิได้นำเขาบ่สู่เบ็ด20 บาทโอ้โหไปดีคูณ4นะโอ้โหเมื่อกี้นะไว้ช่องช่องด้วยเด้ช่องช่องมันนะ โอ้โหเกือบทั้งหน้ากระดานนะเมื่อกี้168 บาทเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโต520 บาทนะทุกคนไป เคไปดิเอ้ย เจไปเอ้ย4 บาทเอ้ยอุ้ยเห็นไหมว่าแบบ แป๊บๆเห็นมาเพิ่มเบ็ดนะ ขอให้แค่เราเพิ่มทุกคน เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มเยอะก็ได้อ๋อแต่แบบเข้าข้างเจ้าของก็บ่ต้องเป็นต้องเพิ่มหลายเนาะเวลาเราเพิ่มเบ็ดหลายจั่งซี้เล่นเบ็ดหลายเนาะ เวลามันเสียมันก็เสียหลายอยู่เวลามันได้มันก็หลายบัดนี้ แต่หั้นว่าเนาะคนแบบใจแป้วแบบ เราใจบอบบางแบบเรานะ เล่นน้อยเสียน้อย อะเดี๋ยวไปอีกนะเดี๋ยวเพิ่มก่อน จบนี้ก็เพิ่มอุ้ย แมวน้อยฮ้อง แมวน้อยเจ๊เขียวฮ้อง อ่ะไปอีกสัก10สิจะเป็นยังไงนะทุกคนค่ะ อุ้ยดอกนี้นะดอกนี้ทุกคน มันต้องอย่างนี้นะทุกคน เงินรางวัลก้อนโต720 บาทนะจ๊ะเด้อพี่น้องเอ๋ยอ้าวพอดี อีก7 6 6หมุนนะ บอกเลยนะว่าเกมนี้มันแตกเรื่อยๆนะแตกเรื่อยๆแตกน้อยนะแตกน้อยแต่แตกนะ แตกน้อยนะอะไรก้อน ตึง จักบาทเนาะสูเงินรางวัลก้อนโต678 บาทนะจ๊ะ เอ้ย ไปบัดนี้ ยิ้มใส่กล่องก่อน เอ้ย ก็จะเข้า อุ้ย แซลมอน อุ้ย แมว แมว แมวคือฮ้องว่ะ เอ้ย เขาปั้นมา เขาปั้นหนักว่ะ เชี่ย โคตรโหดเลย เขาปั้น อื้อหือ กูอิ่มแล้ว กูอิ่มแล้วเด้อ นี่กูไปกินข้าวแล้วล่ะสู มันฮ้องหยังก็ว่านี่ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ อีแมวนี่แหม เงินรางวัล super mega 2,100 นะ ทุกคนจ๋า โคมแดงมาอีกแล้ว รับรอง โอ้โห บอกเลยว่า ถ้าเขามาแล้วแบบเขาไม่ drop นะ เขาไม่เคย drop นะ โคมแดงของเราเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไป เออ กูเว้าแข่งกับแมวแล้วตอนนี้ แมวฮ้องคักฮ้องแน่ เงินรางวัลเมกะ 1,227 บาท อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายสุดซอย สุดซอย ซอยสุด อุ๊ย อะไร <laughs> อิหยังของกูก่อนนี่ โอ๊ย เอ้ย 132 บาทนะ คิดอยู่ว่าแบบไปต่อดีกว่านะทุกคน ไปต่ออีกสักหน่อยนะ ตอนนี้ 10 นาทีนะทุกคน แต่มันก็นานแล้วแหละทุกคน อะ สำหรับวันนี้นะเจ๊เขียวว่าไปก่อนดีกว่า 10 นาทีก็ถือว่ามันไม่ได้น้อยหรอกเนาะ เพราะว่าปกติเจ๊เขียวก็เล่นแบบ 10 นาทีขึ้นอย่างเงี้ย มื้อนี้ก็เลยแบบ 10 นาทีก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันน้อยเกินไปบ่พี่น้องจ๋า มันก็คงบ่น้อยหรอกเนาะ อะ เจอกันพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวรับรองเดือนหน้าเนี่ย เจ๊เขียวจะแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ สิบอกให้มัน สิพากย์ให้มันกว่านี้นะทุกคน มีอะไรแบบแนะนำเจ๊เขียวมาได้เลยเด้อ เดี๋ยวเจ๊เขียวเอาไปปรับปรุงใช้นะทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้นะ ก่อนจากกันอย่าลืมคอมเมนต์เหมือนเดิมด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ เจ๊เขียวเห็นเบิดเด้อจ้ะเด้อ love love สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้ะ bye
เจ้เขียวพารวย